ตามมาตามมา
เฮ้ยคุณทำอะไรกันให้ผมทำด้วยดิ ฮะทำด้วยได้ปะ
พี่เบนเขาจะมารื้อแล้วเอาไปบิ้ว
อะไร
เขาจะไปรื้อจักรยาน
คือผมผมผมจะทำคอนเทนต์ใหม่วันนี้
ว่า
ผมจะหาจักรยานที่เป็นซากๆอ่ะ
เออ
แล้วก็จะเอามาบิวเองโดยไม่ต้องผ่านช่างอ่ะ
กลับบ้าน
เอากลับบ้านเอาไปบิวทำเอง
แล้วก็ขายเอง หรือว่าใช้เอง
ใช้เอง
แต่สวย
ตัดตัดเข้านะ
โอ้สุดยอดเอางั้นเลยเหรอ หมายถึงว่าคุณเอาจักรยานมาบิ้ว
อ่าเดี๋ยวเอาไปบิว
โอ้โห นี่นี่ ดาฮอนนะฮะดาฮอน
เขาบอกว่าตัวเด็ด
Specialized คือเอาไปแล้วเหรอมีคน
เอามาโชว์เอามาโชว์
อ๋อนึกว่ามีโอ้โหแต่มันก็เด็ดจริงนะ ร้อยยี่สิบหกนะ
รุ่นดีรุ่นดี
จอดแท้
หมายถึงว่าอันนี้ถ่ายให้ลูกค้าดูใช่ไหมฮะ
เอามาโชว์มาโชว์
ก็อ่าโชว์
โอ้โห
ตัวนี้จะหายากหน่อย <coughs> ฟูซัส
ของ Specialized เลยนะ
ครับ
มาหลายคันนะฮะไม่ต้องกลัวนะมันจะมาเรื่อยๆนะ บางทีว่า
ไอ้รุ่นนี้จะดีหน่อยรุ่นนิยมหน่อย Stumpjumper
บางทีมาครั้งนี้อาจจะ
ปั๊ม
อาจจะไม่อยู่แล้วนะแต่ว่าจะมาเรื่อยๆนะรถดีๆอย่างเงี้ย
จัมจัมเปอร์ พี่เบนไปต่อครับเดี๋ยวจะ
มาได้เรื่อยๆนะ นี่เอามาโชว์หน้าร้านเลยเนี่ย
นี่พามาดูก่อน
ฟูซับนะฮะเป็นนี่โชคน้ำมันด้วย นี่นะฮะ ชุดขับนะฮะ ดีโอเล่นะฮะดีโอเล่ ก็ตัวกลางๆนะฮะยังไม่ยังไม่ยังไม่ท็อปมาก ถ้าท็อปรู้สึกจะเป็นพวก เอ็กซ์ ที นะฮะ เอ็กซ์ อาร์ ที เอ็กซ์ ที อะไรพวกเนี้ย นี่จะเป็นสามล้อนะสามล้อ สองหนุ่มไปไหนกันแล้ว
เอ็มพีเออย่างนั้นแล้ว นี่คอยเห็น ของของหนักของอย่างไรเจ็บเนี่ย งานของเราเจ็บอยู่
ตามสามหนุ่มแปลซากตรงไหน โอ้โหนี่ทีออส เนี่ยเสือหมอบนะฮะ ขับอะไรเนี่ย ไทก้านะฮะไทก้า เก้าสปีด เดี๋ยวเดินไปหลังร้านฮะโอ้โห Specialized คู่นี้ อ่ะ มาอยู่ตรงนี้เอง
อลังการหน่อยหรือเปล่า
เนี่ย นี่คุณ คุณจะมาหาซากเอาอย่างนี้เลยเหรอ
เออจะหาสร้างอย่างเงี้ยไปทำพี่
เอาจริงอ่ะ
จริง
โอ้โหนี่ใจปั้มนะ
อ่ะมาครับเดี๋ยวมาดูของ
เป็นการพิสูจน์ฝีมือใช่ไหม
เป็น มันมันเอาไปปั่นแล้วมันง่ายไปไง
เหรอ
เออการที่จะเอาจักรยานทั้งคันไปปั่นมันง่ายไปมันต้องทำแล้วปั่นเองอ่ะมันจะรู้สึกมันจะ
ใส่ชุดขับใส่อะไรเองตามใจชอบ
ใช่ใช่ประมาณนั้น หลังร้านก็มีนะ
รู้ไงสองสามร้อยเองซาก
อันนี้แล้วกัน ห้าร้อย
โอ้ตรงนี้สุดยอด เนี่ยถ้าใครอยากได้พวกอะไหล่มาแถวนี้นะรับรอง ชอบเลยอ่ะ ขายไปทำอะไหล่เก็บอะไหล่นะฮะเอาไปแต่งเอาไปทำอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ว่าก็จะมา เป็นคันแรกเขาคือสมมติว่าเอาคันนี้แต่เอาบิวให้เดี๋ยวจะซื้อจักรยานทั้งคันเนี่ยจากให้ หรือว่าเนี่ยหรือว่าจะเอานี้ไป เอานี้ใช่ไหม ไม่ได้เสีย แค่ ไปจัดได้ไปจัดได้
หน้าวันนี้เอารถยนต์มากะจะมาขนซากนี่เอง
ใช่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 เราก็งงมาตั้งนาน
เอาจริง นี่ ทำไมไม่เอาอย่างเงี้ย กันดั้มเนี่ยแล้วก็ไปทำให้ให้มันสุดยอดเลยนะเนี่ย
นะครับ กันดั้มเลย
คุณดูสีดิ กันดั้ม อ่า เนี่ยแล้วคุณก็ไปแต่งแบบเอาให้สุดยอดเลยใส่อะไรเงี้ยดูดิดูเขาพับพับเป็นหมุนด้วยนะ
ให้สุดๆเลยใช่ไหม จากจากรถพับให้มันเป็นเสือหมอบ
นี่นี่ไม่
เออ
นี่คุณดูที่พับมันนี่เป็นอย่างนี้เลยนะเป็นเหมือนบอมตันเลยนะเนี่ย
อ่าฮะ
เนี่ยเออก็เนี่ย
จริงอ่ะ
เอาเหรอบอมตันก็พับกันอย่างเงี้ยนะ
มันเป็นหมุนอย่างนี้ไม่ใช่มันเป็นมันมันล็อกด้วยการหมุนอย่างนี้ เห็นไหมมันมีเหล็กหมุนตรงเนี้ย
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย
อ่าครับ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 
ไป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 
ใส่แฮนด์มินิอะไรอย่างเงี้ยเป็นหมอบไปเลยนะ
ขอขออนุญาตไปก่อนครับเดี๋ยว
ฮะ
ไป
อันนี้อะไรวะเนี่ย มีแต่ซากนั่นเลย
เบนซี่เบนซี่เบนซี่
โอ้โหซากแถวนี้
สิ่งนี้เรารู้เลยเนาะ
ใช่ใช่
สิ่งนี้
หูล้อ
มันมีเบนซี่มันเป็นสีนี้แค่จีวจะเป็นสีนี้
ล้อเพียบ โอ้โหตรงนี้ก็นะฮะเยอะ อยู่ด้านหลังนะฮะ เนี่ยวันทัดก็มี โอ้ตรงนี้สีสดๆ เยอะจัดนะฮะเยอะจัด
มาครับมาครับเดี๋ยวมาเอาตรงนี้แล้วกัน
พี่เป็นช่วยอธิบายหน่อยว่ามันคืออะไร
พี่โด่งได้แล้วนะ
คันนี้เหรอ
เออเนี่ย
มามาจบที่มินิหมอบนะ
อ่ะอธิบายหน่อยครับ
ก็ มันเท่
ลูโน่
แล้วช่วงนี้มันช่วงหน้าฝน
เกี่ยวอะไรกับหน้าฝนครับอ๋อ เดี๋ยวเฮียเขาก็บอกว่า
กาด
เอาออกเถอะกูขอ
เออ
กูขอ
ช่วงนี้หน้าฝน
อ่าครับอธิบาย
ของสแลน
ไปวิทย์นะครับ
โมโม
โมโมนะครับ
อ่าชุดแอบเป็น เรียกว่าอะไร เป็นเอ่อชุดแอบเป็นสัตว์ถัง สัตว์ถัง แล้วก็
อีกสีเป็น
ไอก้า
ไอก้าไอก้านี้ตัวนี้เป็นไงบ้างพี่
ไอก้า ไอก้าก็ลองกับหน้า อ่า หน้าจะมี สี่แสน
ไป มีได้ โอ้เข้าโรงพยาบาลเลย สองสามปีที่แล้ว ครับผม ต้องหนึ่งแสน เข้าโรงพยาบาล ที่บ้าน ใช่ แต่ว่ามันมีคนอยากได้หลายคนก็เลยไม่ไปก็ได้พาก็ทำบุญทำบุญ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย
ไปปั่น นะลองดูนะ